ลูกไหนวะ คนเยอะก่อนแล้วกัน โอเค กูมาผิด
อย่าง
อะลาโคเปล่ากองหลัง ไม่รู้จักครับไม่รู้จักเหมือนกัน
งั้นนะผมแก๊งผมจะแพ้ถ้าไม่มีผมอ่ะ
มีกระสุนให้หน่อย
อาตี
มีกระสุนหน่อย
ที่ผมมันต้อง
พี่ตีเลขอะไรครับพี่ตีเลขอะไรครับ
แต่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นพี่
1149ครับ
เหลือแค่3แม็กพี่
โอเค
มันเหมือนจะเก็บฟรี
พี่ตีสวัสดีครับ
อ๋อเก็บฟรีเหรอโอเคไม่มีใครกล้า
เดี๋ยวจะไปนัวหรือจะไปนัวนัวลูกสาม
นัวลูกสามก็ได้นะพี่ผมว่าน่าจะหึม
แล้วเราเก็บหนี้ฟรีแล้วไปลูกอื่นได้
เอาฟรีไว้ก่อนไหมพี่
เอาฟรีก่อนไหมอ่ะเอาฟรีก่อนไหมนานๆทีได้ฟรี
เออได้ฟรีอย่าเสียของเลย เราได้ของเยอะด้วยนะ
เธอเจ็บพี่ตีสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องชาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อย่าเหลือในเชี่ยเนี่ย
เฮ้ยวันนี้โดนสายสี่เหรอวะ
พี่เราหลัง
เดือดทั้งสอง
มันนี่แพ้เหรอ
พี่
ดูชื่อเสนอเนี่ย
นี่แพ้สายสี่
โนมันเนโดน
สายสี่ตึงจังวะเฮียสายสี่ตึงจังวะ
สายสี่มันตึง
โนมันเนมันตึงจังวะ
ไอ้หยกบ้านน้ำทับอ่ะ
เคลียร์แพ้
สายสี่แม่ง
ไอ้หยกไอ้หยกไอ้หยก
สายสี่แม่งของจริง
เด็กลี่อ่ะ
ถ้ามีไอ้เฟรมนะแต่ว่าไอ้เฟรมอยู่นี่ไง
ไปไหมล่ะ
เกมกลับไหมพูดมากลับไหม
พี่ตีครับผม
กลับไปเป็นนักฟุตบอลของมึงอ่ะไป
โอ้โห
พี่โนมัน
ถึงไอ้หยกครับพี่เพื่อนผม
บัสกูพูดถึง
ไปทำแก๊งครับ
ตอนเนี้ยเสื้อบอลอ่ะที่วัด
เขามาหาเราเองเลยว่ะไอ้เหี้ยลูกหนึ่ง
มึงฟังกูนะตอนเนี้ยเสื้อบอลอ่ะมันกำลังรันเว้ยแก๊งเราต้องมีเสื้อบอลลงเสื้อกู
เสื้อบอลอะไรใครบอลอะไร
อ๋อ
แต่พี่โรชิเหรอ
เสื้อบอลอ่ะไม่เคยเห็น
มึงฟังนะฮิโรชิมันทำเสื้อใหม่แม่งเหมือนเด็กปั๊มปตทเลยมึงไปดูดิเหี้ย
เฮ้ยมึงไอ้นี่ทำไมเนี่ย
แขวนเราอีกแล้วแขวนเราอีกแล้ว
มึงไปดูดิเอามึงไปดูดิ มันเหมือนเด็กปั๊มจริงๆก็กูด่ามันเหมือนเด็กปั๊มปตทอ่ะจริงๆนะเอาจริงๆมันเหมือนเด็กปั๊มกูไปบอกมันว่าน้อง95เต็มถังมันไม่เติมให้กูกูเกือบเอามัน100 ใบดิไอ้เหี้ย
กูจะรอฟังคลิปนี้ในกลุ่มสายฟ้าตัวแบก
กูไม่สนหรอกไอ้เหี้ยสายฟ้าตัวแบกอะไรโดนกูดีสายร้องไอ้เหี้ย
ยีราฟตัวที่สองเอาอีกเลย
เหี้ย
มันด่าพวกนี้มันด่า
ทำไมเขาต้องด่านายแบบนั้นวะเพื่อน
ไม่รู้หรอกเอาฟังนะมีคนเอากูไปด่าในกลุ่มเขาบอกว่ายีราฟตัวที่สองแต่ตัวนี้ไม่มีคอคอก็ไม่ยาวตัวอ้วนตุ้ยหนุ่ยมันด่ากูอย่างเงี้ยในกลุ่มอ่ะไอ้เหี้ยอย่างแค้นไอ้เหี้ย แม่งมันจริงไอ้เหี้ย
ทำไมชื่อมันยาวจังวะสายสี่เอ็กซ์
ยีราฟเป็นหมูป่า
กูไม่ยอมหรอกไอ้เหี้ยมันเอากูไปด่าอย่างนั้นอ่ะ
ยีราฟเป็นหมูป่า
ว่ามีคอครับมันบอกกูยีราฟไม่มีคออ้วนอะไรไม่รู้ของมันอะกูงง
ยีราฟเป็นหมูป่า
ตั้งแต่เสื้อบอลกำลังมาแรงนะกูอยากใส่
เหนื่อยชิบหายแล้วว่ะอยู่เนี่ย
เสื้อบอลอะไรมึงอ่ะอยู่มาเสื้อบอลเสื้อบอลอะไร
เอากูเห็น
ใส่คูที่ลงในกลุ่มอ่ะ แม่งเท่
ไม่รู้หรอกเสื้อบอลเหี้ยอะไรของมึงอ่ะ
ไม่อ่ะเดี๋ยวกูส่งให้ดู
ส่งมา
Smoking Peach ไพแล้วกูไม่อยากจะชิดใคร ปีนี้กูว่ากูฟิตไป
ไอ้ที่บัสนี่มึงแบบเหมือนพวกกันแบบไม่เล่น TikTok เลยเนาะกูพูดจริงๆอะ
เฮ้ยเหนื่อยวะ
ไอโฟนเซตมึงยัง
ไม่ใช่
เซตมึงยังแน่นอยู่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
แน่นแน่นมาตลอด
บางบางอะไรยังเนี่ย
พี่มาอยู่ไหมล่ะอยู่กับผมไหมล่ะ
โอ้โหแม่งมีแต่อันนี้เนาะไอ้เหี้ย
ว่าพี่อยู่พี่จะโดนล้อว่าตาแดงไหม
วันละคนเลยไง
ปล่อยก่อนหายอยู่ปะไหม
ไอพี่โรเบิร์ตมีอะไรบ้างพี่อาวุธ
นี่
แอคไปลุงแอคไปแอคไปลุง
แค่เนี้ย
เอาดีๆโอ้โหโอ้ยแต่ผมเขียนไอชีให้ว่าพี่มีแล้วบ้างไอเฉิดมีอะไรแล้ว
เราถือปลาฉลามเรายิ่งต้องโฟกัส
เอาตรงๆป่ะเมื่อกี้ไปขอฮิโรชิเล่นกูเห็นฮิโรชิมีอยู่ประมาณ15 คน มันบอกว่าแยกกันเก็บเถอะพี่ตอนไม่ต้องเล่นหรอกมันจะมาเปลืองของกันทำไม แล้วพอคลิป warp ออกมา warp ออกมาเข้ามาดูใหม่ฮิโรชิ30 คน รวมสะพาย2 คนเป็น32โอ้โหไอ้เฮียจะไปขอมันเล่น
เกือบโดนวิ่งใส่แล้วกินนะ
ปี ติดคือใครครับปี
เฮียดีแล้ว
ปีติดคือใครวะ
พี่ต๊อดแต่ว่า
แต่ผมคุยลุงเมื่อกี้ลืมถามลุงว่ะผมคุยกับลุงเรื่องไอ้นี่แหละเรื่องพี่ตีขอของขวัญวันเกิดไงให้ ลุงก็บอกว่ามึงก็ถามไอ้ตีไอ้เวทมันเอา
เอางี้ไหมพี่เอาพี่หมึกไป JK เอาพี่ตีกับเวทไว้นี่
เขาพูดจริงๆอ่ะ
แต่เขาแลกไก่หมึกอ่ะ
ฮะ
ได้ไหมอ่ะเขาแลกไก่หมึกอ่ะมึงต้องชั่งใจ
แลกอะไรลุง
ถ้าลุงเขาบอก
แลกอะไรพี่
ก็ปืนเหมือนกัน
แล้วพี่จะมาไหมล่ะถ้าแลกอ่ะถ้าแลกพี่จะมาไหม
อ้าวไอ้เหี้ยน้องมึงไม่รักน้องมึงสักหน่อยเลยไงตอน
อ้าวแล้ว พี่ไม่รักผมพวกผมเหรอมาอยู่ด้วยกันนะ
ไอ้เหี้ยไม่รักก็ส่วนรักสิมันก็มึงก็มีหน้าที่แต่น้องมึงไงมึงไม่อยากให้น้องอยู่ข้างกายมึงไง ถ้าลุงเขาบอกว่าเอาไอ้หมึกมาแลกไอ้ตีเงี้ยมึงยอมเหรอ ถูกไหม พี่ไม่มีประโยชน์เท่าไอ้หมึกหรอกไอ้หมึกมีประโยชน์เยอะ หมึกทั้งสั่งทั้งอะไรอยู่ช่วยตอนที่มึงแบบมึงไม่อยู่เงี้ยมันก็คุมแก๊ง
ถูกครับ
นั่นแหละเห็นคุณค่าของน้องมันเยอะ
ครับพี่
เติบ
พี่ต้อยพี่เห็น OC พี่ไข่หวานยัง
ยังเลย
ไม่น่ะมาพูดอะไรตรงนี้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย คุยมึงไอ้เหี้ยจริงๆนะไอ้สัตว์คนฟังเนี่ยไอ้เหี้ย
กูอย่าเชื่อเลย
ไอ้ครับ
ไอ้เฟม
อะไรพี่
ไอ้เฟมหาพูด
ไม่รู้ความอีกนะไอ้เหี้ย
เออ มึงเช็คได้มึงก็ดูคนเดียวไปดิไอ้สัตว์
ไม่ผมไม่เห็นผมก็อยากดูเหมือนกันผมเลยมาถามพี่ต๊อด
เขามีพงมีผัวไปหมดแล้วไอ้เหี้ย
มีแล้วเหรอครับพี่ติ
เอ้า
เอามีอาการไหม
เอ้า
ผมเคยไหมผมเคยไปจีบอยู่ ผมเคยไปจีบอยู่เขาบอกเขามีแล้ว
ใช่มีแต่ไม่รู้ว่าเลิกหรือยังนะ
แต่ไม่มีผัวหรอก
อืม
โอเค
ไม่รู้
ลูกพี่ติไม่ได้เอานายกเลย
เออ
ใครอ่ะ
แต่
สบายเลย สบายเลยทีนี้
ใครวะ
คนชื่อไข่หวานอะ
อุ้ยเฮียเดี๋ยวโดนโซเชียลไพรเวทใบแดงเลยอ่ะไม่มีปลด
อะไรแอบชอบนายกโดนใบแดงเหรอ
ไปส่องข้างนอก
ไหนไหมล่ะ แล้วก็ปั๊มกอปั๊มเพลงกันอะดูดูดู ดูเลยแหละ ชอบเล่นไม้อะเล่นไม้ไปตีกันตายอะในวงไฟตลอดอะ
อืม มีประโยชน์ตรงไหนเนี่ยกูอยากจะรู้เนี่ยที่ทำมือ
ผมไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
แต่ถ้าให้เขาลุงก็บอกเอาไอ้หมึกแลกกับไอ้เวทเนี่ยยอมปะ ยอมเลยปะ
มันก็ถามว่ายอมไหมมันก็คงไม่ได้อะพี่
เห็นไหมล่ะสุดยอดหนักแน่นว่ะ
อันนี้ตอบออเลย
หนักแน่น
แต่ถ้าเป็นหมึกช่วงเนี้ยเอาไปเลยก็ได้เพราะหมึกน่าจะติดอันนี้อยู่เอ้ยยันมาแทนได้อยู่ ถ้าปัจจุบันนี้นะ
แต่เวทมาทุกวันเลยนะทุกวันเลยนะ
ไอ้บัสอยู่ป้าบัส
คาเป้ครับ
ถ้าเขาพี่จีถามว่าเอาไอเวทแลกไก่หมึกได้ไหมไอ เวทมานี่ไอหมึกไปที่นู่น แต่ตอนแรกพี่ก็บอกว่าไม่หรอกแต่ปัจจุบันเนี่ยไปได้เพราะว่ามันอันนั้นจะติดอันนั้นอยู่
เอาไปเถอะเอาไปก็ได้นะผมเอานะ
เอาไปได้เลยครับ
ลืมหัวไม่ขึ้น
ฮัลโหลใครเสื้อกันนังอ่ะ
มันงงหัวไม่ขึ้นเลยไง
อ้าวไม่ออก
ใช่ครับใช่ใช่
ความใหม่ปลามันก็อย่างนี้แหละ
มันเช็คชื่อมันรู้มั้ยนะยูซี่
ไม่ต้องเช็คไม่ต้องเช็คบอกเลย
ไม่ต้องเช็คมองตารู้ใจ
เคปะ
เราเล่นอันนี้ดิเขาเรียกว่าอะไรนะ นาคาเล็ก
สิ่งที่พี่ต้องการนะเธอไม่ฝันไม่จะหาให้ทันที ไหนนะอองลีอยู่ไหนนะ